โอ้ ไข่ตกลงล่างก็มี เฮ้ย ตกลงล่างก็มีเลยพี่น้อง เต็มดินนะ พันแซมเรื่องใดวะ เต็มดินเลยวะ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล โอ้ แดดฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ แดดหนักกันให้เลย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมากินอาหารชั้นสูงพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปแหย่ไข่มดแดงครับผม โอ้ ฮ้อนฮ้อน แดดฮ้อนคักครับ พ้อกันทางจันทบุรีคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวปาพันแซมกับพันเอกไปแหย่ไข่มดแดงครับผม แหย่ก็แหย่อยู่ข้างบ้านนี่แหละพี่น้อง ข้างสวนนี่แหละ สวนมังคุดนี่พี่น้อง เดี๋ยวมันสิมีไข่มดแดงครับ เดี๋ยวเราไปแหย่ไข่มดแดงกันครับผม เตรียมอุปกรณ์ เอา พี่น้องกินอาหารชั้นสูงพี่น้องมื้อนี้ ฮะ โอ้ มีไข่บ่ โอ้ เฮามึงไงตัวนี้แหม มีอยู่ มีอยู่ ไข่มี ไข่ใหญ่เบาๆ เบาๆ โอ้ พี่น้อง
กระตาน้อยปะ
กระตามันน้อยพี่น้อง กระตาน้อย โอ้ แนวแหย่บ่สมบูรณ์แบบปานใดวะ
เฮ็ดเอาว่างั้นเนาะ
โอ้ ไข่หลายเด้น่ะ โอ้ย ตกลงตารางไหม โอ้ ตกลงตาราง เสียดายมีแนวแหย่ดีๆ นะ โอ้ ไข่ตกลงล่างก็มี เฮ้ย ตกลงล่างก็มีเลยพี่น้อง เต็มดินแม่พันแซมเรื่องใดวะ เต็มดินเลยวะ
ได้ไหม
เออ เอามาเนี่ย เท เอามาเท โอ้ย ก็มาว่ามาถือทางไงเว้ย พี่เอามาพี่ตั้งพี่ตั้งตั้งอีกเลยก็ เออ
จะได้ให้
พี่น้อง ใส่แป้งครับพี่น้องบาดนี้ ใส่แป้ง ใส่แป้ง เดี๋ยวมันก็ออก อู้ เอาทิ้งไว้นี่ก่อน ปล่อยมันไต่ออก
เช้านี้ก็ได้ใช้งานเลย
ใช่ เอา ซ่อมแซมอุปกรณ์ใหม่พี่น้อง เมื่อกี้นี่พันแซมเอาไปเหี่ยโจกๆ ลงไหม ต้องเอานี่บัดนี้ เอาไหม เอาไหม <laughs> เดี๋ยวไอ้ตะอึกซ่อมใหม่ๆ ก่อน มันต้องเอากระวิงนี่พี่น้องบัดนี้ แต่ว่ากระวิงนี่แกระวังของนะ ของงุ้มบับกันเนี่ย <laughs> มองขึ้นไป โอ้ มันสิบ่รอดติ คือห่างถึง
บ่รอด
แม่นบ่
ได้ก็บ่รอด
ไข่มันน่ะ เนี่ยครับ มันอยู่เทิงต้นนี่แหละพี่น้องบัดนี้ ต้นมันนี่แหละ หม่องมันอยู่อะ เทิงต้นนี่แหละ โอ้ นี่ห้างสองห้างหนึ่งอยู่สูงพุ้นน่ะ ถึงอยู่ติไม้เขาถึงอยู่ตินี่ ใส่ได้แล้ว ใส่ได้แล้ว เอาออก เอาออกแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาออก นี่ละ อยู่ในนี่ละ ไข่มันก็อยู่ในนี่แหละ เดี๋ยวเฮาสิไปใส่ล้างน้ำออกพี่น้อง บัดนี้ เฮาไปล้างน้ำออกมันก็ออกเบิดอะ แม่นไต่ออกเบิดแล้วครับ
ว่ามีไข่บ่
มีคือกัน มี โอ้ ฮังนี่ฮังใหญ่กว่าฮังเก่านั่นเติ้นแซม
ฮังใหญ่กว่า
โอ้ มีครับนี่ มีอยู่ มีอยู่ แต่ว่าแม่ก็หลาย โอ้ เข้าใกล้ก็บ่ได้เด้ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องไต่ขึ้นนำขอบปิงเนี่ย แม่มัน ของเคาะแม่มันออก
ยกขึ้น เออ ดันทางหลังนะ ดันมาทางพี่ ไป เออ
มีบ่
นี่ ไป
โอ้ย หมด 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 หมด
ขึ้นมา
ไหน ผมซื้อว่าเอามดแดงอีก
วะ ไปแล้ว ความใส่ไป
บ่ โอ้ ผมซื้อว่ามดแดงพี่น้อง เอายาก เอายากคักครับ ไข่มันก็กินแซ่บอยู่ แต่ว่าเวลาเฮาเอานี่เอายากคักเด้ ยากคัก ยากคัก เดี๋ยว เอาเก็บไม้ออกก่อน ยาก ยาก ยากอยู่ มีแต่ไข่แต่แม่ แต่แม่แต่ไข่ล่ะ ใส่ไป โอ้ย
หาแนวมาแกง
คักบัดนี้
เฮ้ย ได้หลายเติบอยู่ น้องครับ เก็บอยู่ห้างแล้ว
เก็บอยู่ห้างแล้ว ได้ถ้วยหนึ่งผมได้นี่ เดี๋ยวไงผมได้นี่
ว่าอยู่หม่องมังคุดมีอยู่เลย
ออกจากนั้นกันพี่น้อง นี่ครับ เอาไปปัดออกเลยนี่พี่น้อง มันไต่ออกมาแล้ว ไข่ไว้กลาง มันไต่มาขอกๆ มดไต่ออกมาขอกๆ ไข่เขาก็ซาวถิ่มเลยพี่น้องบัดนี้ ครับ วิธีการเอาไข่ออกพี่น้อง เนี่ยมันเดี๋ยวแม่มันก็ไต่ออกมาทั้งข้าง ไต่ออกมาทั้งขอบข้าง นี่ครับ เนี่ยเขาก็สาบทิ่มเลย แต่แม่มัน นี่ไข่เขาเดี๋ยวไปล้างน้ำพี่น้อง ใส่น้ำออก ล้างน้ำออก เนี่ยพี่น้องมีแต่ไข่เลยครับเนี่ย เอา ทั้งเราหมดแล้ว
เอาซ้ำมัน
นี่ไข่บ่
อยู่
เก็บเบิ่งดู โอ้มีอันฮอดแม่เป้งโอ้
มีอยู่ มีเปียง
งามอยู่นี่ เนาะ
งามอยู่
งามอยู่เดี๋ยวเทใส่ซะ เนี่ย มันมีฮอดอันนี้เป็นตัวนั่งไหม
มีเปียง
ไม่เป้งแต่ว่าไม่เป้งอ่อนเด้ มันไม่เป้งแก่เด้
พูนให้คุณ
นี่กำลังจะกำลังเสียบเลยนี่
มีไข่อะไร
ลุงบ่ล่ะ
บ่ถึงมันอยู่
เฮ้ย
มันพระเจ้า มันอยู่ต้นมันดินฟ้า
โอ้ห้างเงินใหญ่เนาะ นี่แม่ห้างหนึ่งแต่ว่าต้นลิ้นฟ้ามันไปบ่ได้มันพลอย
ไปเอา
ได้แค่ห้างเดียวจ้ะ
ฮะ
ห้างเดียวจ้ะ
เบิดแล้ว
ไม่ถึงออกแป้งนั่นจ้ะ
เอาเจ้าคือ
อุ้ยแป้งอันนี้ไอ้ไข่อันนี้มันคือออกยา ไข่น้อยๆ มันออกบ่ดีดอกใช้น้ำมาละใช้น้ำมาละ
เออ ใส่น้ำ
ใช้น้ำมาละ
อ่ะ เอาไปล้างออกเบิ่งพี่น้องว่าสิได้พอถ้วยบ่ เมื่อได้หลายจะได้
น้ำใส่แบบที่
เอานั่นไข่ลงเลยเอาไข่ลงในหั่นเลยเนี่ย
น้ำใส่ขึ้นสูงๆดีกว่า
เดี๋ยวเอาตกตักตัวออกกันพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ เนี่ย <laughs> ลูกหลานหลายธรรมดาละ ตัว
อืม มันจะสั้น
เจอ โอ้ นี่พี่น้อง แม่ก็มีปนน้อยหนึง นี่ครับ ได้เท่านี้แหละพี่น้องห้างหนึ่งนี่ สองขามห้างเนาะ เอาไข่ไงพี่น้องปนกันครับ นี่ เอาได้อยู่ดอก ควายเดี๋ยวถ้วยหนึงอยู่ครับ เดี๋ยวครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเอาไข่มดแดงพี่น้อง แดดแดดฮ้อนๆพี่น้อง เนี่ยอยู่ทั้งเราสวนหลังบ้านครับ นี่ลาบได้ก้อยอยู่ ครับฝากติดตามกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาแหย่ไข่มดแดงครับเบิ่งวิธีการเอามดแดงออกจากไข่มันก็ใส่แป้งพี่น้อง คือเก่าครับติดตามฝากติดตามคลิปติดตามหัวลงไปครับ หัว
เนี่ยก็เอากูถามว่ามันกินแกงไม่บ้วนวันกินอยู่มึงบ่สิขับขากิน
หัวแล้วก็ใส่พริกลงไปครับผม พริกเผ็ดเป็นให้ครับ นี่
พริกเผ็ดตัวพริกกระเทียม
พริกกระเทียมนะท่าน คนไทยปลูก เนี่ย แล้วก็ ชูรสลงไปหน่อยหนึงครับ นี่ชูรสลงไป แล้วก็เติมไป หอมเฮา ซอยใส่นี่เลยลูกทุ่งเลย <laughs> เนี่ย ซอยหอมลงไปครับ นี่ ซอยหอมลงไปเลย นี่ ใส่ลงไป ต้นหอมเฮา ครับ เรียบร้อยพี่น้องบัด จักหน่อย
แล้วสิ
นี่ละ
น้ำอีหยังที่หน่อยจุด
น้ำอยู่นี่ เรียบร้อยครับ ไปกินกันบัดเนี่ย